มาต่อที่ข้อ A3005 นะโรงงาน DNA เขาบอกว่ามี string ความยาว n ตัวอักษรอยู่ แล้วก็มี คำขอ m คำขอนะ โดยขอแต่ละครั้งเนี่ย เป็นการขอคัดลอกมาเป็นช่วง โดยเริ่มต้นที่ S จบที่ T นะ คราวนี้ อันนี้คือตัวอย่างก็คือมี 20 ตัวอักษร นะไล่ไป DNA หลักมี 20 ตัวอักษร อันนี้เมื่อขอเป็นช่วงนะก็คือช่วง4ถึง9 7ถึง12 13ถึง18คราวนี้มันจะมีนิยามของคำว่าขัดแย้งกันนะนิยามของคำว่าขัดแย้งกัน ก็คือคำขอที่1กับคำขอที่2เนี่ยมันเหลื่อมกันอยู่ นะ คำขอที่1กับ2มันเหลื่อมกันอยู่ เนี่ยเห็นไหม4ถึง9 7ถึง12นะ เหลื่อมกันอยู่ นะคราวนี้ อันนี้ก็เป็น เขาวาดให้ดูง่ายเนาะของ test case แรก นะ เขาวาดให้ดูง่ายของ test case แรก บอกว่าคำขอไหนเหลื่อมกับคำขอไหนบ้างก็คือขัดแย้งกันนะ คำขอที่1เนี่ยขัดแย้งกับคำขอที่2 4 6นะ เวนั้นนะก็คือ4ถึง9เหลื่อมกับ7ถึง12อะไรกันไล่ไป ขัดแย้งกับ2 4 6คราวนี้มันจะมีนิยามของคำว่าเซตเฝ้าระวังนะก็คือ ทุกคู่ในเซตเนี่ยที่เป็น คำขอเนี่ย มันขัดแย้งกันหมดเลยนะทุกคู่เลยไม่ว่าจะหยิบคู่ไหนในเซตนั้นมาเนี่ยมันขัดแย้งกันหมดเลยนะ ก็คือเหลื่อมกันหมดเลยนะ คราวนี้โจทย์ถามว่าเซตเฝ้าระวังที่ใหญ่ที่สุด ในการขอ ทั้งหมดเนี่ย คือเท่าไหร่ นะ คราวนี้พี่ก็จะแปลโจทย์ให้มันง่ายขึ้น นะ โดยการวาดเป็นช่วงนี้ เอาง่ายๆเลยเซตเฝ้าระวังที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันคือ ช่วงหนึ่งที่มันเกิดการทับกันมากที่สุดของคำขอ ทำไมพี่ถึงพูดงั้นนะ จะสังเกตได้ว่า จุดเนี้ย คำขอที่1เนี่ย มันเหลื่อมกับ2 1เหลื่อมกับ4 2เหลื่อมกับ4เห็นไหมมันเหลื่อมกันหมดเลยในช่วงที่คำขอ3อันเนี้ยมันเหลื่อมกันอยู่ เอาง่ายๆคือเขาถามว่า ช่วงไหนเนี่ยที่มันแบบ เหลื่อมกันมากสุดเหลื่อมกันเท่าไหร่นะ โจทย์ก็ถามกัน คราวนี้ ถามว่าทำไงนะ ตอนแรกเนี่ยพี่ก็เก็บตำแหน่งพวกนี้มาก่อนทั้งหมดเลยจุดต้นจุดปลายของทุกพิกัดเลยนะเก็บมาก่อน นะแล้วก็ไล่ไถไปโดยที่ว่า พี่จะมีเซตนะ เซตพี่เนี่ยเก็บว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีคำขอไหนอยู่บ้างนะ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีคำขอไหนอยู่บ้างนะ เช่น อันนี้คือเซตพี่ อ่ะคราวนี้เราจะโฟกัสเป็นจุดๆไปก็คือ1 4 6 7ไล่ไปนะ มาดูที่พิกัด1นะ พูดก่อนว่าพิกัด1เนี่ย พิกัดใดพิกัดหนึ่งเนี่ย มันสามารถ มีคำขอหลายคำขอที่เข้าและออกพร้อมกันได้ นะ เช่นพิกัด4เนี่ย ก็คือคำขอที่1เข้าใช่ไหม in นะ in นะ แล้วก็ คำขอที่6เนี่ยออกถูกป่ะ นะในพิกัด4คราวนี้เนี่ย นะเราก็จะมีตัวแปร in กับ out งี้นะ in หมายความว่าไงนะ เช่นที่พิกัด4เนี่ย มีตัวเข้าคือเลข1นะพี่ก็จะเก็บงี้ก็คือ แล้วก็6ออกถูกป่ะ นะ เห็นไหม ก็คือ6เนี่ยมันออกถูกไหม ไอ้ตำแหน่งเนี้ย แล้ว1มันเข้านะ1มันเข้า อะไรงี้นะ ซึ่งมันอาจจะมีกรณีนี้ก็ได้นะกรณีที่ตำแหน่ง1เนี่ย แบบ ตำแหน่ง4เนี่ยนะ มีอีกอันหนึ่งเข้ามาก็ได้แบบ คำขอ8อะไรเงี้ยนะ อาจจะมีคำขอ8เข้ามาก็ได้แล้วก็จบสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะ พี่เลยเก็บเป็นเวกเตอร์ไว้ นะถูกไหม คราวนี้ ลบไปกัน <coughs> คราวนี้มาดูที่ set S กันดีกว่า อันนี้คือถุงที่บอกว่าคำขอไหนบ้างที่เรากำลังพิจารณาอยู่ตอนนี้นะ ตำแหน่งหนึ่งนะ เราก็ยัด เราจะยัดทุกตัวที่อยู่ในเวกเตอร์นี้เข้าไปนะ ก็ไล่ไป ก็มีอะไร6ใช่ปะ แล้วก็จบ แล้วก็มาดูต่อว่ามี out ไหม ตำแหน่งนี้มี out ไหม ไม่มีใช่ไหมก็ไม่ต้องทำอะไร ตอนนี้ค่า max เราจะเป็น1คราวนี้ มาดูที่ตำแหน่งนี้ต่อ เรามาดูที่ in ก่อน in คืออะไร ตัวนี้ นะ in คือคำขอ1ใช่ไหม ในตำแหน่งที่4ก็ยัด1ไป ตอนนี้ค่า max ก็ปรับเป็น2ถูกไหม นะ ปรับเป็น2แล้วค่า max เรา answer แล้วกัน ปรับเป็น2นะแล้วคราวนี้เราก็ดูว่ามี out ไหม มี out เราก็ post process นะก็คือ เราคิดจบแล้วก็ post process ก็คือลบทิ้งนะ แล้วก็ลบ6ทิ้งนะเหลือแค่1แล้ว คราวนี้เราก็มาดูตำแหน่ง6ตำแหน่ง6เนี่ยมี in ไหม มีใช่ไหมก็คือนี้ นะ ก็ยัด คำขอ4ไปนะ answer ก็เป็น2เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะ มี out ไหมไม่มีใช่ไหมตำแหน่ง6ไม่มี out นะมีแค่ in ใช่ไหม มีแค่ in นะ คราวนี้ต่อมามาดู ตำแหน่ง7ต่อ ตำแหน่ง7มี in ไหม มีใช่ไหมนะมี ก็คือคำขอ2นะ in เราก็ยัดเข้าไป เอ้ยไม่ต้องลบทิ้งยัดเข้าไปนะ แล้วก็ปรับ answer เป็น3นะ แล้วก็ดูต่อว่ามี out ไหม นะมี out ไหม ในนี้ มี out ไหมไม่มีใช่ไหมนะก็ไม่ต้องทำอะไร ต่อมามาดู8ต่อนะ8เนี่ยมี out ไม่มี in นะ ก็คือเช็คก่อนมี in ไหมไม่มี in นะ answer ก็ไม่ต้องทำอะไร มี out ไหมมีนะ ก็คือตัด4ออก ทำงี้ไปเรื่อยนะซึ่งคำตอบก็ตอบ3นี่แหละ <laughs> ตอบ3นี่แหละนะ คราวนี้ คำถามคือทำไมพี่ต้องใช้เซต เพราะว่า มันสามารถลบตัวใน ที่มันเก็บได้เนาะมันเป็น Data Structure ที่ ลบได้ไวมาก นะลบใน log n นะ <coughs> ลบได้ไวมาก แล้วก็ insert ก็ insert ง่ายเนาะ นะ ก็ เก็บง่ายลบง่าย คราวนี้อันนี้เป็น pseudocode แค่นี้เอง เห็นไหม อันนี้พี่ก็ใช้ map เก็บนะ map เก็บว่ามีตำแหน่งไหนบ้างที่เกิดขึ้น บนเส้น DNA นะก็พวก1 4 6 7 8 9เนี่ยอยู่ใน map หมดเลยนะเนี่ยพี่ก็ map เก็บเอาไว้เท่ากับ1เพราะว่าถ้า map เป็น0เนี่ย map ในตำแหน่งนั้นนะมีค่าเป็น0แปลว่าเราไม่ได้โฟกัสตำแหน่งนั้น นะ คราวนี้ เนี่ยมันก็ for each unique position นะ in sort key map นะอีกอย่างหนึ่งนะ map มันเรียงให้ด้วยนะมันเรียงตำแหน่งที่ยัดเข้าไปให้ด้วยนะ คราวนี้พี่ก็มาดูว่า ดูในเซตว่าเฮ้ยนี่ไง ในเวกเตอร์ใช่ไหม in pos ว่า เฮ้ยในตำแหน่ง pos นี้เนี่ยนะ pos นี้เนี่ยนะ มีตัวไหนเนี่ยที่เข้าบ้างนะมีตัวไหนเข้าบ้างนะแล้วก็ add เข้าไปเลย add เข้าไปในเซตนะ พอ add เสร็จปุ๊บเราก็มาปรับค่า max พอปรับค่า max เสร็จปุ๊บเราก็ post process ก็คือ ลบไอตัวที่มัน out ทิ้งนะ แค่นี้เองแล้วก็ทำไปเรื่อย นะ แล้วสุดท้ายก็ print max ออกมา เป็นอันจบนะ ประมาณนี้ครับผมข้อนี้